สวัสดีครับพบกับผมแม็กวินครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ1คู่เน้นที่ให้ไปเมื่อวานนี้นะสำหรับทางด้านวูฟแฮมตันนะครับผมบอกแล้วให้ไปลองนะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมบอกแล้วครับยังไงก็ไม่ถึง3ประตูนะครับผมแล้ววันนี้ครับก็หยิบยกมาให้ท่านผู้ชมอีก1คู่ครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับนะคู่นี้น่าจับตามองมากครับแต่ก่อนอื่นเลยครับพี่ๆท่านใดอยากได้บอลคู่ไหนครับเราจัดหนักจัดเต็มไว้ให้ครบทุกคู่ครบทุกลีกครับเพียงง่ายๆครับปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้ามาเป็นกลุ่มครอบครัวเดียวกับเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับนำเล่นทุกวันนะบริการดี 24 ชั่วโมงครับวันนี้ครับคู่นี้น่าสนใจมากๆครับซาแลนิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนานั่นเองซาแลนิตาน่านะผมบอกได้เลยฟอร์ม 19 นัดล่าสุดของเขานะยังเอาชนะใครมาไม่ได้เลยนะยังหาคำว่าชนะไม่เจอครับถึงแม้วันนี้ครับจะได้เล่นในบ้านของตัวเองครับแต่ตัวผู้เล่นก็ขาดไปถึง7ตัวครับแม้จะได้เล่นในบ้านนะแต่ก็ดูท่าจะน่าลำบากน่าดูครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่ชนะใครมาเลย19นัดนะส่วนทางด้านของเวโรนาครับล่าสุดครับจะเปิดบ้านแพ้โตริโนมาถึง2-1ก็ตามนะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับก็เปิดบ้านเอาชนะฟิออมาได้ถึง2-1เช่นกันนะครับนะแล้ววันนี้ครับมีแรงจูงใจที่มากกว่าครับเพราะต้องการเอาชนะเพียงอย่างเดียวครับเพื่อเก็บ3แต้มนะหนีจากพื้นที่สีแดงครับและวันนี้ครับทางด้านของผู้ไปเยือนอย่างเวโรนาก็มีตัวผู้เล่นที่พร้อมกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างมากครับเพราะวันนี้ครับเวโรนาขาดตัวผู้เล่นไปเพียง1ตัวเท่านั้นเองนะแล้ววันนี้ครับด้วยเรทกำแพงนะที่เปิดมาทางด้านของเวโรนานะที่ 0.75 ครับแต่วันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าไปเวโรนาแค่ 0.5 พอเพราะว่ากำแพงนะครับถ้าเรายิง1ช่วงตัวนะกำแพง 0.75 เนี่ยก็จะถูกหารครึ่งนะเพราะว่าวอเตอร์การจ่ายอยู่ที่ 0.84 นะก็จะเหลือ 0.42 นะครับแต่ถ้าไปที่กำแพง 0.5 นะถ้ายิง1ช่วงตัวเมื่อไหร่เราก็ได้วอเตอร์นะการจ่ายที่ 0.60 นะเราคุ้มกว่านะครับเรา ไม่เสี่ยงครับเราไปลุ้นกินเต็มดีกว่านะครับผมนะใครตามผมมาครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะวันนี้ผมก่อตัวลาเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดนะอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมครับก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบส่วนตัวให้และพี่ๆท่านใดนะที่ตามวูฟแฮมตันผมในเมื่อคืนแล้วแตกนะก็คอมเมนต์ว่าตามให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ